พาคุณผู้ชมไปปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำกันต่อนะคะที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะโดยนายสันทัดแสนทองนะคะรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เพิ่นก็นำส่วนราชการจังหวัดสุรินทร์พร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมปล่อยพันธุ์ปลาลงในหนองไส้นะคะบ้านปราสาทเบงตำบลกาบเชิงอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์เนื่องในวันประมงแห่งชาตินะคะตามมติคณะรัฐมนตรีกำหนดให้วันที่ยี่สิบเอ็ดกันยายนของทุกปีเป็นวันประมงแห่งชาติเพื่อที่จะรณรงค์ให้ประชาชนได้ตระหนักถึงคุณค่าของทรัพยากรสัตว์น้ำตลอดจนมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์และก็ฟื้นฟูทรัพยากรสัตว์น้ำให้สามารถใช้ประโยชน์ได้อย่างยั่งยืนโดยให้มีการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำตามแหล่งน้ำสาธารณะทั่วประเทศและก็ขอความร่วมไม้ร่วมมือนะคะจากประชาชนและก็ชาวประมงงดจับจับนะคะสัตว์น้ำทุกชนิดในวันที่ยี่สิบเอ็ดกันยายนของทุกปีนั่นเองในส่วนของสำนักงานประมงจังหวัดสุรินทร์ร่วมกับทางเทศบาลตำบลกาบเชิงก็ได้ร่วมกันจัดให้มีการปล่อยพันธุ์นะคะพันธุ์ปลาจำนวน สองแสน กับอีกเก้าสิบแปดโตวนะคะก็ประกอบไปด้วยปลากาดำนะคะปลาสอยนกเขาและก็ปลายี่สกเทศลงในหนองไส้ในแหล่งน้ำของหมู่บ้านต่างๆของอำเภอ กาบเชิงนะคะของ พื้นที่ของจังหวัดสุรินทร์เนื่องจากว่าเป็นแหล่งน้ำที่มีความเหมาะสมกับการขยายพันธุ์สัตว์น้ำและก็เป็นแหล่งน้ำในชุมชนให้ความร่วมไม้ร่วมมือในการที่จะอนุรักษ์ดูแลและก็บำรุงรักษาซึ่งทางเทศบาลตำบลกาบเชิงนะคะชุมชนหมู่บ้านและก็สถานศึกษาได้ร่วมกันจัดนิทรรศการจำหน่ายสินค้าทางการเกษตรสินค้าชุมชนโดยได้รับความสนใจจากประชาชนชาวตำบลกาบเชิงนะคะและก็ตำบลใกล้เคียงร่วมในกิจกรรมเป็นจำนวนมากนะคะเพิ่นก็นำอาหารในพื้นที่นะคะผักต่างๆในชุมชนเอามาจำหน่ายในงานนี้นำค่ะ